สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมยา 2018 มาเยี่ยมชมสวน ลูกไร่ที่อำเภอฝางนะครับ บ้านรองอ้อนะครับ มาดูการปลูกโกโก้แบบไม่ขุดหลุมนะครับนะฮะ นี่นะครับ โกโก้นี่ผมเอามาส่งไว้ ให้ลูกไร่ไว้ตั้งแต่ เมื่อ3 เดือนที่แล้วนะครับนะฮะ แล้วลูกไร่ไม่พร้อมปลูกนะครับแกรอทำระบบน้ำนะครับนี่ฮะ แกทำระบบน้ำเสร็จค่อยปลูกนะครับ นี่แกก็เพิ่งปลูกลูกไร่เพิ่งจะปลูก พี่น้องน่าจะปลูกไปได้ไม่ถึงเดือนนะฮะ เพราะพี่แกว่ารอระบบน้ำนะครับ แล้วทำร่องน้ำกันน้ำท่วมด้วยนะฮะนะขุดร่องเลยเห็นไหมฮะ ขุดยกร่องขึ้นแบบนี้สูงครับ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำหอมกระเทียมด้วยนะครับ พี่ครับ นะฮะ เดินท่อ PVC ระบบสปริงเกอร์ใหม่หมดนะครับนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ปลูกอยู่600ต้นนะครับ ปลูกรองพื้น ด้วยปุ๋ย ของเจ้า EC พันนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ 100% นะครับ คุณภาพสูงนะครับ นี่นะฮะตามนี้เลยนะครับผมคุณภาพสูงครับ และการปลูกของพี่น้องที่ปลูกที่นี่นะครับ ปลูก ไม่ขุดหลุมนะครับวางบนพื้นดินนะครับทำหลุมนิดนึงนะครับ แล้วเอาดินขึ้นกลบนะครับ ดูครับดูอย่างระบบ ปลูกแซมนี่ก็ได้ครับ เหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ การปลูกโดย ไม่ขุดหลุมนะครับ นะฮะ มาดูนะครับ เธอให้ดูนะครับผมนี่ฮะ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ขุดหลุมนะครับ ในบนแปลงนี้ก็ไม่ขุดหลุมนะครับ สังเกตจากตรงไหนนะครับนี่ฮะ พี่ทำฐานหลุมนิดนึงแล้วพี่เขาก็ใช้ วางแล้วก็ดินกบครับพูนดินขึ้นมา ก็เป็นการปลูกแบบใหม่ครับ แนวคิดใหม่ เราไม่ก็ปล่อยให้พี่ทดลองไปเราไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามผลงานกันอีกทีนึงนะครับ หลังจากปลูกไปได้ประมาณสัก2-3 เดือนจะมาตามอีกทีว่าเป็นยังไงนะฮะ พื้นที่ตรงนี้สวยครับน้ำเยอะน้ำดีครับ เขตอำเภอฝางนะครับ ใครสนใจจะปลูก ก็ปลูกได้นะครับ ติดต่อได้ที่บริษัทเมยา 2018 นะครับ เดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ตามคลิปที่ลงนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ